สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมาฮอดแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ตัวเลขเป็นของรัฐบาลไทยล่ะครับ งวดประจำวันที่1นะครับเนาะวันที่1สิงหาครับ วันที่1สิงหา66ล่ะครับ ครับสำหรับตัวเลขชุดนี้ก็ของหลานสาวเมืองนอกนะครับเด้อครับเป็นเลขเมืองเกาหลีล่ะครับ ครับทางช่องเกลำไยก็ส่งมาแล้วครับ ทางหลานสาวก็ส่งมาให้พร้อมครับทั้งสองคนล่ะครับ ครับเป็นตัวเลขงามๆนะครับเด้อครับสำหรับตัวเลขเมืองเกาหลีครับ ครับชุดที่แล้วของเพิ่นก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับก็บ่เป็นหยังครับสำหรับ ตัวเลขครับก็มีเข้ามีหลุดเป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ บวกความฝันได้จักหน่อยครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะแนวทางตัวเลขงามๆจากเมืองนอกหลานสาวล่ะครับ หลานสาวเมืองเกาหลีล่ะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับอันนี้เป็น ของ รัฐบาลไทยครับ งวดประจำวันที่1แหละครับวันที่1สิงหาเนาะครับเนาะครับวันแม่ครับเอาไปโชคไปหมานครับ มอบความรักให้แม่ครับเป็นวันแม่เนาะครับเนาะครับ รำลึกถึงแม่ครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กดติดตามไว้ครับอันนี้เป็นเลขหลานสาวด้วยครับเด้อครับ หลานสาวทางช่องเกลำไยพารวยพุ่นล่ะครับ ครับนี่ตัวเลขของเพิ่นครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นคือก็ส่งมาแล้วครับ อันนี้เป็นตัวเลขนะครับเนาะแล้วก็สิได้ลงให้ FC เบิ่งครับ เพิ่นเขียนมาก็เป็นมั่วๆกันเป็นบ่ชัดครับ สิส่งไปให้ FC ทุกคนก็คือจังสิเป็นไปบ่ได้ล่ะครับเอา ครับ เขามาเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับตัวเลขของเพิ่นนี่แหละครับตัวของเพิ่นอ้วนๆจังซี่แหละครับ ครับ ครับงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะมาเบิ่งงวดที่แล้วครับงวดที่แล้วของเพิ่นให้ไปที่ บนกับล่าง บนเพิ่นก็ให้ไป4กับ7ครับล่างเพิ่นให้ไป5นะครับเนาะครับ อันนี้เป็นสุดโค้งสุดท้ายครับรอโค้งสุดท้ายนำเพิ่นนะครับเด้อครับ มื้อวันที่1แหละครับ ครับกดติดตามไว้ครับ เพื่อมันสิเด้งขึ้นมานะครับเนาะครับเด้งขึ้นมาวันที่1เฮาก็สิได้เบิ่งพร้อมกันไปเลยครับ ครับ ของเพิ่นกับบนล่างของเพิ่นก็7 4กับ7ล่ะครับจับคู่ก็มี3คู่ครับ6 4 4 1 4 7ล่ะครับ สำหรับล่างของเพิ่นก็ไปที่5เนาะครับเนาะครับ5 4 5 6 5 7 5 8ครับ คม58กับ56ครับก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับ เลขฝันงวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับเลขฝันของเพิ่น40 45 27ล่ะครับ ครับ ครับมาเบิ่งต่อนะครับเนาะไปต่อเลยครับครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ไปต่อเลยสำหรับงวดนี้ครับชุดเต็มของเพิ่น ก็มีเลขฝันพร้อมเด้อครับเด้อครับ ก็ เอาไปจับเบิ่งครับเอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับผู้มักครับผู้ขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อครับ เด็ดเด็ดเด็ดจากเมืองเกาหลีแหละครับ เมืองเกาหลีเนาะครับเนาะ เมืองนอกครับ เมืองเกาหลีนะครับเด้อ เป็นเลขเมืองนอก ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งแหละครับ เมืองเกาหลีครับ งวดประจำวันที่ 1 แหละครับ วันที่ 1 วันที่ 1 สิงหาเนาะครับเนาะครับ สิงหาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ครับ สำหรับเลขเมืองนอกนะครับเด้อครับ เลขเมืองนอกครับ เพิ่นให้ไปบน ครับ วิ่งบนเนาะครับเนาะ วิ่งบน วิ่งบน เพิ่นให้ไปที่ 1 กับ 3 แหละครับ 1 กับ 3 นะครับเด้อครับ ครับ เน้นย้ำนะครับเด้อ สำหรับเลขวิ่งของเพิ่นครับ เอาไปวิ่งเลยครับ บ่หลุดจักงวดแหละครับ แต่เพิ่นส่งมาให้นี่เป็นปีแล้วครับ ปี 2 ปีแล้วครับ 2 ปีแล้วครับเนาะครับ 2 ปีครับ การันตีได้เลยเลขวิ่งของเพิ่นครับ จับคู่บนเพิ่นจับมาหกคู่ครับ บนเพิ่นจับมาหกคู่นะครับเด้อครับ ก็มี 13 13 17 13 17 ครับ 13 17 แล้วก็ 32 23 ครับ 23 เด้อครับเด้อครับ 23 ครับ บ่เขียนตัวน้อยหรอกครับ 37 37 เด้อครับเด้อ 37 แล้วก็ 51 อันนี้เป็นสำหรับบนครับ 51 52 ตัวสุดท้าย 51 52 ครับ ครับ อันนี้เป็น 51 52 51 52 อันนี้เป็นสำหรับบนครับ ครับ สำหรับล่างครับ ที่นี่ล่าง เลขล่าง เลขล่างเพิ่นให้ไปที่หกตัวเดียวครับ มาหกตัวเดียวครับ หกตัวเดียว จับคู่ จับคู่มีอยู่สี่คู่ครับ สี่คู่ด้วยกันครับ สำหรับล่างนะครับเด้อครับ สำหรับล่างมีอยู่สี่คู่ มี 60 ครับ 60 หนึ่งคู่ คู่ที่ 1 61 คู่ที่ 2 คู่ที่ 3 62 62 65 65เด้อครับเด้อ ครับ 65ครับ อันนี้เป็นเลข 61 62 63 60ครับ ครับ อันนี้สำหรับล่างครับ สำหรับเลข 3 ตัว เลข 3 ตัวเพิ่นจะให้มาหลายแหน่จักหน่อยครับ 1 2 3 4 มี 4 คู่ 4 หางครับ มีอยู่ 4 คู่ 4 หางครับ เอาเลข 3 ตัวนะครับเด้อ ที่นี่เลข 3 ตัว มาดูเลข 3 ตัวก่อน เลข 3 ตัว 613 613 613 523 523 อันนี้เป็นเลขคำนวณของเพิ่น 637 3 ตัวนะครับ แม่นๆครับ งวดนี้เพิ่นว่า 517 ครับ ครับ สำหรับเลข 3 ตัว มีอยู่ 4 หางครับ เลข 3 ตัวครับ มาเบิ่งความฝันของเพิ่นครับ มาเบิ่งเลขฝันของเพิ่นครับ ฝันนะครับเด้อครับ เลขฝัน เพิ่นฝัน ก็เพิ่นฝันไป สำหรับเลขฝันครับ เอาสีแดงนะครับเด้อครับ ฝันเนาะครับเนาะ ครับ เลขฝัน สำหรับเลขฝันของเพิ่นก็มี ฝัน 9 เลขฝันแหละครับ 92 3 ตัว 920 จับเหรียญครับ จับเหรียญ จับเหรียญเอาเด้อครับเด้อ ครับ ผู้ใดมักตัวใด 0220 ก็กลับไปครับ เพิ่นให้มากะ 90 แหละครับ 90 92 20 ครับ 20 20 อันนี้เป็นเลขฝันครับ ชุดนี้เป็นเลขฝันครับ เป็นเลขฝันนะครับเด้อครับ เอาขีดให้เบิ่งครับ ครับ เป็นเลขเมืองนอกเมืองเกาหลีแหละครับ เอาแคปหน้าจอไว้เลยครับ บัดนี้ เอามาเบิ่งตัวกลมก่อนครับ เดี๋ยวครับ โทษ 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 ตัวกลม บนเพิ่นกลม เพิ่นบ่กลมมาครับ สำหรับบน ก็รอนะครับเด้อครับ รอโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ เป็นเลขเมืองเกาหลี งวดวันที่ 1 อย่าลืมครับ อย่าลืมครับ ล่างบนครับ สำหรับล่างเพิ่นกลมมาอยู่ครับ เน้นมาอยู่สำหรับล่างครับ ล่างเพิ่นเน้นไปที่ 61 ครับ 61 เน้น 62 ครับ ตัวกลม ครับ อันนี้เป็นเลข3ตัวครับ3ตัวก็สิเข้าใจเนาะครับเนาะครับเอา แคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับสำหรับเลขเมืองเกาหลีนะครับเด้อครับ เด็ดเด็ดเด่นเด่นงวดนี้ครับงวดวันที่1สิงหาครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ใกล้เคียงกับสำนักใดแน่ครับว่าไปครับสำหรับ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเลขคำนวณของเพิ่นครับตัวสีแดงเนี่ยเป็นเลขฝันครับ เลขฝันก็มี920ก็จับเหรียญเอาครับ90 92 20ก็ว่าไปเนาะครับเนาะครับเอาเพิ่นจับมาให้เรียบร้อยแล้วครับครับ งามๆเด้อครับเด้อครับ ฝากไว้นะครับเด้อครับสำหรับเลขวิ่งครับ วิ่งเด็ดเด่นครับเข้าทุกงวดครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับเด้อครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทางช่องเชียงยาพาเลาะฝากไว้นำครับครับสวัสดีครับ